โอ้เมื่อกี้นี่ผ่านมาพี่น้องผ่านบ้านดงน้อยดงน้อยวังสะพุงนะ สวนซักงามงามโอ้แล้วมันไกลไปแล้ว <laughs> อันนี้ก็เหลืออยู่น้อยนึงอยู่ ถนนมณีวันครับผม บริเวณบ้านดงน้อย เนี่ยมันเป็นสวนสวนปะสวนปลาซักนะสวนซักนะ งามเก่งพี่น้องถนนสี่เลนแล้วละเดิมมองนี่นะอาจสิบ่แล้วดีปันได้เนาะเพราะว่าพอหันได้ใช้ไฟเทีย อืมถนนสี่เลนเมืองเลย ยาวอาดลาดนู่นไปถึงเกือบถึง เกือบจะถึงภูกระดึง วันนี้ไปขอนแก่นครับผมผมจะผมจะ ถ่ายไปว่าสี่เลนมันไปถึงไหนแล้ว โอ้มองนี้บ้านดงน้อยมองนี้มีไตมองนี้เป็นอุโมงค์ลอดเดี๋ยวนี้พี่น้อง อืมอันนี้เฮาอยู่เทิงชั้นเทิงนี่นะนะ โอ้ พัฒนาเก่งก็เออมองนี้ใส่รถไฟแล้วนี่นะพี่น้อง ยาวกลางคืนคือสิหุงอำตามดีแท้วะเนาะ เริ่มจะเสร็จแล้วตรงนี้ก็ได้พี่น้องเอ๋ย โอ้มองนี้เป็นคอนกรีตนะพี่น้อง ส่วนใหญ่มานี่สิเป็นลาดยางธรรมดาเนี่ยแถวแถวโรงน้ำตาลนี่สิเป็นคอนกรีตป๊าด เขาก็เฮ็ดพิเศษแต่ว่ามองนี้นะ อืมเห็นภูเขาข้างหน้าบ่ ภูเขาข้างหน้าบ่เป็นโอ้ยเริ่มสิบ่เห็นแล้ว
ระวังนะ
ระวังนะรถรถนะรถนะ รถหลายนะ โอ้ใส่รถไฟแล้วเนี่ยเมื่อคืนนี่หูอำตาม
ระวังพยุทธ เฮ้ย
ระวังเลยเนี่ยเขาบอกว่าระวังระวังสันว่า แถวนี้เป็นโรงน้ำตาล โรงน้ำตาลอำเภอวังสะพุงนี่มีโรงน้ำตาลซ่องโรงพุ่นเด้อบ่แม่นธรรมดาเด้อวังสะพุงนะเขาเจ้าปลูกอ้อยหลายพี่น้อง อยู่ในเขตตำบลโคกขมิ้นโรงหนึ่งแล้วก็เขตตำบลหนองยาปองอีกโรงหนึ่ง เนี่ยโอ้ยถนนคอนกรีตอย่างดีบ่แม่นธรรมดาขอบ้านโคกนะโอ้ยภูเขานะเนาะ เทือกเขาสวยงามมากด้านหน้านะจะเป็นเทือกเขาแถวแถว แถวผาขาว แถวถ้ำมโหฬารนะเทือกเขานั้นนะ แล้วก็เทือกเข้าแถว นั่นละละแวกผาเข้าถ้ำมโหฬาร เทือกเข้าทางน้องหินผาข้าวนั่นละพี่น้อง ถ้าเราขึ้นไปภูป่าเปาะแนมมาในซีเอ็นเทือกเข้าสมบูรณ์นี้นะสวยงามมาก ว่าเห็นอยู่ไกลๆเขาแนมเห็นภูเขาบ่ในลูก
บ่ปานใด
สี่แยก ไฟแดงบ้านโคกขี้มินโอ้ยบ่แม่นธรรมดาเด้อมีสี่แยกไฟแดงเด้อบ้านโคกนะ ตรงไปเป็น บ้านกุลัน จากบ้านกุลันก็เป็นเขตอำเภอหนองหินพี่น้อง ถนนมาริวันนี้จากอำเภอ ภูกระดึงมาห้า อำเภอเมืองนี่มันสิเป็นถนนฮาบดีอยู่บ่มีภูมีผ้าเป็นเขตฮาบดีอยู่อำเภอหนองหินอำเภอวังสะพุงอำเภอเมืองเฮาเนี่ยท่านไปทางอำเภอภูเรืออำเภอ ด้านซ้ายนาแฮโลยเป็นภูเป็นผ้า อันนี้ถนนฮาบดีอยู่อู้ส่วนนี้เป็น ด้านล่างนี้เป็นอุโมงค์เด้อบ่แม่นธรรมดาเด้อ บ้านโคกขี้มิ้นกุลันก็มีถนนอุโมงค์เด้ออันนี้เฮาอยู่ชั้นสองพี่น้อง โอ้ยรถพ่วงนะสิแซงได้บ่ลุง แซงบ่ได้เฮาก็สต็อปไปก่อนซะ เขตอำเภอหนองหินเป็นดินมีหอยฝรั่งนั่งคอยดูหอยติดหิน ทำยังไงถึงจะได้หอยกินเออทำยังไงถึงได้หอยกินเอาไม้เขี่ยหินก็จะได้กินหอยบ้านค่อยเองพี่น้องค่อยเกิดอยู่หนองหินนี้ แต่ว่าค่อยบ่ได้เวจักเทีย บ่ได้เวทายเป็นกิจจะลักษณะจักเทียพุ่นนะ
ฝนตก
ค่อยมาฮอดละฝนตกห่ำตอนรับค่อยรถ <laughs> สิไปถ่ายตลาดก่อนนะตลาดเป็นยังถ่ายบ่ด้านหนองหินนี่พี่น้องเดี๋ยวค่อยไปหามองเวก่อนเป็นตาได้เวบ่ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน เดี๋ยวจะเราจะหาที่จอดมาเป็นตาเวไหมครับผม
เข้าซ้ายมือน่ะพยุน
บ่ ตอนนี้ตลาดเนี่ยมื้อเช้าอยู่ห่างขวามือแต่ตลาดนี่สิอยู่ซ้ายมือเขาเจ้าไป ค่ายอยู่ในวัดแล้วก็เดี๋ยวนี้นะ ไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งเลี้ยวไปเบิ่งก่อน เข้าสู่เขตอำเภอหนองหินพี่น้องเอ๋ยฝนตกต้อนรับ เราอย่างดี บ้านใหญ่ก่อบ่เป็นธรรมดาก่อนี่นะ คุณนะบ่แม่นสี่เลนเด้อหกเลนพุ่นเด้อนี่นะแปดเลนพุ่นเด้อ อืม พุ่นนะ จอดได้ละพี่น้อง แต่น้องหินบอกค่อยแน่
ขวามือนี่ได้ไหม
มันไปจอดในวัดเถอะเฮ้ย เข้าไปในวัดดีกว่า เนี่ยสระหนองหินพี่น้อง มูลเหตุของ คำการตั้งชื่อบ้านหนองหินก็มาจากสระหนองหินนี่แหละ
ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว
นี่จะถึงตลาดแล้ว โอ้ค่อยระเบาคอยให้เสียงดังบ่พี่น้อง เพราะเมียค่อยเป็นผู้ถือกล้อง โอ้เป็นตลาดแล้ว
ระวังระวัง
เพิ่นสิฮู้จักค่อยบ่เพิ่นสิค่อยถ่ายบ่ค่อยสิเนี่ย
ขวามือได้ไหม
ค่อยสิคอยทำทายางเข้าไปก่อน เข้าไปในจอดในวัดดีกว่าลุง วัดศรีหนองหิน ตะกี้ละแม่ค่อย มาจำวัดดีดีแม่ค่อยมาจำศีลดีดี